มาโอเคคนดูเดี๋ยวเกมนี้ผมจะให้ทุกคนดูนะครับผมโลมิงที่ผมกลัวมากที่สุดใน patch นี้มันกลายเป็นโตโร่แล้วเหรอวะคือแบบผมไม่อยากให้มันอยู่ทีมฝั่งตรงข้ามเลยเว้ยงั้นเกมนี้ผมก็จะ first pick โตโร่ให้ดูนะครับผมให้ทุกคนได้ดูความแข็งแกร่งเลยว่าโตโร่เนี่ยมันมีความสามารถในการกันทีมได้มากขนาดไหนนะครับผมแล้วมันทำให้เลียวมาเล่นได้ดีขนาดไหนก็ไปดูกันเลยนะผม Let's go โตโร่แบบเสริญๆนะครับผมฮีโร่โคตร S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  โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน 5 นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บได้เร็วสุดๆเพียงแค่ใช้เลข Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังดีขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ และมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 200,000 คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม มาโอเคอ้าว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
<laughs> โอเคเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะออกไปแล้วคนนึงนะผมไม่เป็นไรเกมนี้ยังไงเราก็ต้องช่วงชิงฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิมนะครับผมมาเกมนี้ระวังโตโร่เอาไว้นะครับผมโอ้โหแล้วทำไมเกมนี้เรามีกล้ามเนื้อตั้ง2ตัวว่านำหน้าเราหมดเลยนะ
ศัตรูไปด้วยกัน
<laughs> ว่าโอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่คลิประดับ channel นะครับผมมาดูกันเลยว่า roam T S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  ของคีปถือดาบในซีซั่นนี้เป็นโตโร่นะครับผมมันจะเป็นยังไงเนาะในทีมเราเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเราก็เน้นฟาร์มกันไปก่อนเนาะแล้วโกเวล่าเหมือนว่าจะไปเสกหุ่นยนต์แม็กบอทเพื่อจะ invade ป่าฝั่งตรงข้ามนะเอ้ยเอรอนดอร์มันก็น่าจะ invade red ผมป่ะประมาณนั้นนะผมก็โอเคปล่อยมันไปถ้ามันเลือกที่จะ invade red ผมนะแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามัน invade red เราหรือเปล่านะก็โอ้โห red ยังเคลียร์อยู่ยิ้มเลยคลิปถือดาบยิ้มแฉ่ง <laughs> คลิปถือดาบยิ้มแฉ่งโอเคได้ครับผมปะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวก็ออกมิสเตอร์สแตบบี้แล้วก็ใส่พวกมันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอเราเวล4แป๊บหนึ่งเอรอนดอร์มันยังงงๆอยู่นะยังเวล2กำลังจะเวล3อยู่ครับตอนนี้ผมเวล3กำลังจะเวล3เก่งเวล3เก่งเสร็จปุ๊บตี red เสร็จเราก็เลเวล4แล้วครับป้าโอเคเอรอนดอร์ก็หยอกล้อกับทีมเราสักนิดสักหน่อยนะครับผมแต่มันไม่มีอะไรเล่นแล้วอะเพราะว่า red มันโดนเวทป่ะคนดูอ้าว red ไม่โดนเวทนี่ว่ะเอ้ามันหมายความว่ายังไงว่าไม่รู้เหมือนกันนะผมชิวดาวพูดซะโอ้โหสวยหรูเลยป้าเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนๆดีกว่านะผมเดี๋ยว โอเค carry เราเหมือนว่าจะแพ้เลนนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ใส่โบ๊ะฝั่งตรงข้ามกันเลยไหมไอ้ฝั่งตรงข้ามมันน่าจะตี red อยู่นะครับผมป้าเอ้ยโอ้โหเอรอนดอร์มันเพิ่งตี creep ตัวนี้อยู่เลยมันยังไม่ตี red เลยครับ <laughs> เอรอนดอร์มันยังไม่ตี red อยู่เลยมันคิดอะไรอยู่เอ้ยเดี๋ยวเรารอ punish เรา cooldown เสร็จก่อนก็ได้นะแล้วเราค่อยจัดการเอรอนดอร์นะป้องแจ๊ะ โอเคเอรอนดอร์หายไปแล้ว <laughs> ใจเย็นครับใจเย็นครับลิกเตอร์ใจเย็นนะโอเค invade เสร็จปุ๊บเดี๋ยวรอตีมังกรมันไหมคือเราตีมังกรมันก็ได้นะโตโร่เราโซนโคตรโหดเลยเนี่ยอิลูเมียมันทำอะไรโตโร่ได้แค่นั้นแหละมอ <laughs> การซีซีมีทั้งการซีซีมีทั้งลด damage อย่างเงี้ยโอ้โหยื้อไฟให้เพื่อนได้ดีมากเลยนะครับผมทีมเราเป็น capheny เหรอเอ้ย capheny skin นะไม่ป่ะเออนี่ไงเนี่ยผม capheny skin คาปูบูมเนาะก็เป็นการ collaboration ใหม่นะผมขอฝากบอกคนดูก่อนละกันตอนนี้มันว่างๆอยู่เนาะก็ เอ้ยแป๊บหนึ่งผมว่าไม่น่าว่างละเอ้ยสกัดมาแล้วสกัดใส่โบ๊ทโอเคเรา punish ลาดได้แล้วนะเอรดอไม่น่ารอดวะเอรดอ <laughs> นี่ไงโดนวัวโดนวัวโซนนะโดนวัวโซนนะป้อง โอเคจัดการได้ละอ้าวนิกงงนะครับผมป้าก็สำหรับ skin ใหม่นะครับผมของ Capheny ที่มัน collaboration กับคาปูบูมนะครับผมตอนนี้ RoV ก็มีกิจกรรมอยู่เนาะในการซื้อ skin Capheny เพียง 499 คูปองเองนะครับผมแล้วมันก็จะคืนทุนให้กับทุกคนนะครับผมต้อง login มารับคูปองคืนนะครับผมเนาะก็ถือว่าเหมือนได้ skin ฟรีอะแต่เราลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับผมเนาะสำหรับ skin นี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมเกมนี้มี skin Capheny อยู่ก็ถือวิสาสะพูดเลยละกันนะครับผมประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวเราก็จัดการฝั่งตรงข้ามกันต่อเลยไหมเกมนี้เล่นพวกเราเล่นกันดีนะรอไฮโน่มันปาหอกโอ้โหมันปาหอกยัดพุ่มเลยก็ skill หนึ่งผมวืดอะขอโทษนะสกัด <laughs> เรียวมากเม็ดส้มเหรอหมดยุคแล้วมั้งเม็ดส้มอะหมดยุคเนี่ยปลาหอกเหนียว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 เนี่ยกลัวหน่อยนะ กลัวกลัวกลัวอุ้ยโดนทุบโดนปัดออกแล้วก็ใส่เลยละ เลือดมันเหลือนิดนึงอ่ะเลือดมันเหลือกระจึงหนึ่งอ่ะป้อง เจ็บเจ็บนะผมแต่หลบ skill อิลูเมียแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นเอรันดอร์นะครับผมมันฟาร์ม red อยู่หรือเปล่าโอ้โหมันยังไม่ได้ฟาร์ม red คนดูงั้นผมขออนุญาตนะเอรันดอร์มาเลยเพื่อนโอเคตอนนี้เอรันดอร์เหมือนว่าจะอนุญาตให้ผม invade buff แล้วนะครับผมไป invade เสร็จปุ๊บ เล่นฝั่งตรงข้ามต่อเลยตอนเนี้ยโตโร่ยังโซนเพื่อนเราได้ดีมากนะก็ถ้าออริจินเอา red ไปได้ก็เอาไปได้เลยนะครับผมแต่ไฮโน่เนี่ยป้องโอ้โหหายไปเลยป่ะจัดการไฮโน่เสร็จปุ๊บโอเคเพื่อนเราน่าจะได้เขาเรียกว่า บ้านเอ้ยไม่น่าได้บ้านป่ะเดี๋ยวเราไปช่วยโตโร่ดีกว่าครับเกมนี้พระเอกของเราคือโตโร่นะ ผมลืมตี object คนดูเฮ้ยหรือว่าผมตีมังกรไปแล้ววะอันนี้ผมไม่ทราบนะว่าเราตีมังกรอยู่หรือเปล่าผมตี object อยู่หรือเปล่า ผมตี object ไปยังวะอ๋อตี object ไปตัวหนึ่งแล้วเป็นมังกรนะครับลิกเตอร์ถ้าอยากใส่ก็จัดได้นะ <laughs> ลิกเตอร์ถ้าอยากใส่ก็จัดได้นะแต่โอเคโตโร่เหมือนว่าจะกด all in แล้วนะครับผมแล้วก็อิลูเมียไม่มี flicker ละป่ะเดี๋ยวเราไปช่วยโตโร่กันดีกว่านะผมให้มันเป็นคอนเทนต์หน่อยเกมนี้เอ้ยเอรอนดอร์อ่ะเฮ้ยเอรอนดอร์อ่ะหนึ่งดึบไม่พอสองดึบแล้วกันเอาเอรอนดอร์นะป้อง อุ้ยอุ้ยกลัวกลัวอ่ะเรียบร้อย <laughs> ก็ เรียวมะตัวแก้เอรอนดอร์จริงๆครับคนดูคือแบบดามาแก้เอรอนดอร์ได้นะคือเอรอนดอร์มันแบบดาร์มาแก้เพื่อนในทีมเราเนี่ยเรียวมาตัวเดียวจัดการได้หมดเลยนะครับผมโอเคจัดการลิกเตอร์ได้แล้ววัวมอมอวัวได้มาเลยเนี่ยตัวมันได้นะคุณดูมอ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 เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ย <laughs> โตโร่ กูเห็นแล้ว <laughs> ใจ โอเคผมโอ้ตะเกียบผมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะก้มตัวมองจอแบบโคตรชัดอ่ะก็โอเคเห็นเอลสูในพวกบอกว่ามันพยายามเนียนคนดูมันพยายามเนียนผมก็นึกว่าโตโร่เห็นเอลสูนะแล้วโตโร่ยืนอยู่นิ่งให้ผมเห็นสรุปมันอยู่คนละมุม เอาไงดีมอมอเราได้เรื่อยๆนะคนดูเราได้เรื่อยๆนะเรามีโตโร่อะตัวกันซีซีอย่างเงี้ยลูเมียมันปัดออกไม่ได้นะครับผมโตโร่ใส่ได้ก็ใส่นะโตโร่ใส่ได้ก็ใส่นะนี่ปาหอกไปก่อนผมว่าไฮโน่น่าจะ ulti รีป้อมด้วยนะประมาณนั้นนะผมถ้ามันจะสู้นะถ้ามันจะสู้นะครับผมเจ็บเจ็บเจ็บโตโร่เอาไงต่อเนี่ยตัวโซนโคตรดีมอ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 เนี่ยชุบป้อมนะครับผมก็ได้แค่กด ulti <laughs> ประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะอิลูเมียจะเน้นเคลียร์อยู่เลยเอรอนดอร์มันยัง split อยู่เลยอ่ะมันเน้นที่จะแกล้งสกัดนะครับผมเพราะว่าสกัดตัวมันแพ้เอรอนดอร์เนาะหรือเปล่าวะคนดูสกัดแพ้เอรอนดอร์ป่ะหรือว่าเอรอนดอร์แพ้สกัดแต่นี่ผมรู้แล้วว่าสกัดมันแพ้เอรอนดอร์ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปช่วยใช่ไหมวัวมาเราใส่กันได้เรื่อยๆนะเอรอนดอร์กลัวนะเอ้ยหรือว่าสกัดชนะเอรอนดอร์วะหรือว่าเอรอนดอร์ชนะสกัดวะเอ้ย น่าจะเป็นหน้าที่ของผมแล้วที่ต้องได้จัดการมันนะครับผมมันพยายามที่จะ warp หนีก็ โอเคไม่น่ารอดนะครับผมป่ะถ้าไม่ถึงมือผมก็มือฝั่งเราอีก3ตัวก็ให้มันได้จบๆกันไปนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราเน้นฟาร์มไปก่อนตอนนี้ stack ฟาร์มเรา24 stack นะ6นาทีอะที่จริงเราควร stack ฟาร์ม30แล้วนะแต่เราเน้นไปที่ป้อมฝั่งตรงข้ามมากจนเกินไปแล้วก็เน้น team fight เนาะแล้วก็ไม่เป็นไร stack ฟาร์มเดี๋ยวเราก็จะเต็มละ stack ฟาร์มที่27กำลังมานะเพื่อนเราก็บวกกันเฮ้ยเราต้องไปช่วยเพื่อนเร็วโตทัสเกรุแต่ก็ไหวปะเนี่ยโตโร่มีใครทำอะไรโตโร่ได้มั่งอะโตโร่เดินเรื่อยๆอะฝั่งตรงข้ามมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> มอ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 เรื่อยๆครับคนดูสนุกสนุกกันไปนะมอมอเนี่ย <laughs> เล่นเลนบนเหรอเอลสูงเกมนี้มันทำอะไรไม่ได้นะต้นเกมแบบแหลกจัดๆเลยโอ้โหเดี๋ยวสกัดโอ้โหสกัดฟิกไปต่อยเลยว่าใจเย็นนะเอลดอป้อง โอเคไม่น่ารอดแล้วนะครับผมคาเฟนี่ออริจินเอือออริจินหายไปแล้วเอ้ยไฮโน่ใจเย็นครับไฮโน่ใจเย็นนะ แล้วก็เปิ้ลเลย นิดหนึ่งโอ้โหป้อมมันถูกป้อม ชะไหนป้อมมันจึงไม่เลือกตีโตโร่แล้วมันมาเลือกตีผมวะผมไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าไอ้ตะเกียคือแบบโตโร่มอมอนี่งงเลยแบบอ้าวอยู่ดีๆป้อมไปตีคีบถือดาบเฉยเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว8นาทีเราตี dark แล้วเราจะเผด็จศึกมันนะครับผมไม่รู้ว่าเกมนี้กี่นาทีนะแต่เราเน้นจบไวไว้ก่อนนะครับผมฝั่งตรงข้ามก็ เอาไงเดียถ้าฝั่งตรงข้ามมันยื้อถึง late game ได้คือฝั่งตรงข้ามมันเก่งมากนะอันนี้เอาจริงๆคือแบบเราดาบต้นเกมนี่โอ้โหทำให้ฝั่งตรงข้ามแหลกสลายตลอดเลยนะก็ถ้าฝั่งตรงข้ามแบบยื้อมาได้อย่างนี้ก็ถือว่าดีละเดี๋ยวเราปล่อยล่างเลยละกันนะโอเคออริจินเหมือนว่าจะคิดว่าปล่อยล่างเหมือนกันนะผมเดี๋ยวผมตี buff อีกนิดนึงดีกว่าตอนนี้คือ8นาทีเราเกมนำแต่ผมไร้ซึ่ง Omni Arm นะครับที่จริงอ่ะถ้าเราเกมนำจริงๆ8นาทีอ่ะตอน dark เกิดเราต้องมี Omni Arm นะครับผมแต่นี่เราไม่มีไงแป๊บนึงนะผมต้องออกดาบมิสเตอร์บีทนะครับผมไอ้ดาบมิสเตอร์บีทดาบสุดโหดของคีบถือดาบนะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามก็โดนนะกลัวกลัวนะกลัวโอ้โหโดนเจ็บๆนะแต่ผมก็ ตีแล้วรีเลือดเล่นๆอ่ะเราไปทำ wave กันก่อนไหมเรามีทั้งเลนล่างแล้วก็เลนบนอย่างเงี้ยป่ะเดี๋ยวผมทำบนให้กับเพื่อนดีกว่านะครับผมโอเค เรามีแวนการ์ดตัวหนึ่งฝั่งตรงข้ามอยู่กัน5ตัวนะโอ้โหโกเวล่าเราจะโดนว่ะเอ้ยโกเวล่าเราจะโดนเอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็นนะพี่ชายใจเย็นนะเอ้ยเอลิกเตอร์มันหิว <laughs> อุ้ยลิกเตอร์ฟิกเกอร์ไปจัดการโกเวล่าแล้วกูเมนาไซนี้ก็ ยังโดนมันโอ้ยปาหอกเรื่อยๆเลยอะถ้าเราตีบ้านมันใช่ปะมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าชุบป้อมอะแต่ก็ ไม่น่าอะไรขนาดนั้นแล้วมั้งไอรอนดอร์หายไปแล้วก็โตโร่โซนเลยน้องมอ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 อุ๊มันชุบป้อมอีกละ มันจะชุบโอ้ยป้อมมาจากไหนวะโอเคได้ป้อมอยู่เนี่ยโตโร่ไปโซนแบบเข้าป้อมเลือดโคตรเยอะแต่ก็มาตายเอาว่าอุ้ยเราจะตีป้อมแล้วแต่โอ้ยมันเป็นไฮโน่อะเราตีไม่ได้นะไออิลูเมียมันจะคอย knock up เรานะครับผมเล่นไม่ได้เกมนี้ปัญหาเราคือไฮโน่ละมันเน้นกันป้อมแบบสุดความสามารถของมันเลยอะถึงตังเราจะเยอะขนาดไหนแต่ถ้า burst damage มันไม่ตุยก็คือมันได้อยู่ยาวเลยนะคนดูโอเคถือว่าเกมนี้กำไรคนดูนะเราไม่ได้จบ9นาทีว่ะก็โอเคกำไรคนดู <laughs> ได้ออกมิสเตอร์บีทเล่นจริงๆละประมาณนี้ละกันนะครับผมป้าโอเคลาดมังกรเสร็จปุ๊บก็ฟาร์มไปเรื่อยหาดาบดูดเลือดโอเคได้ดาบดูดเลือดละไอเทมชิ้นต่อมาของเราคือเกาะเกิดเลยนะครับผมเนี่ยมันประหยัดเวลามากๆอะนะเวลาตอนที่เราแบบฟาร์มของอะไรอย่างเงี้ยในช่วงต้นเกมอะถ้าเราฟาร์มในช่วงต้นเกมแล้วได้เกาะเกิดในช่วงนาทีที่10หรือว่า12อย่างเงี้ย ยังไงก็ขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามแล้วเราพลาดใช่ปะเรามีโอกาสลุกขึ้นมาสวนฝั่งตรงข้ามใหม่ได้นะครับผมอย่างเช่นตอนนี้คือเอรอนดอร์มันห้าวมากเอรอนดอร์มันพยายามที่จะสุดความสามารถแล้วนะผมก็สุดแต่จะไขว่คว้าผมโดนลาดไม่เป็นไร <laughs> เฮ้ยไฮโน่เนี่ยวัวมอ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 วัวกูมาแล้วมอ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 แต่บักไฮโน่เนี่ยคือ เอายังไงไฮโน่ไฮโน่นี่เอาอย่างใดเอาอย่างใดโดนซอยนะ โอเค ไอตัวปัญหาของเราก็ยังจะ เนาะชุบป้อมได้อยู่ รำคาญว่ะโอ้โหไฮโน่ อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะคนดู อุ้ยคนดูอุ้ยไฮโน่ <laughs> อุ้ยเพื่อนเราสะดุ้งนะเฮ้ยเพื่อนเราสะดุ้งแล้วโดนไฮโน่อ่ะอุ้ยสยองกันนิดนึงสะดุ้งกับสยองมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะผมแต่เกมนี้โตโร่เอายังไงต่อดีวะไอไฮโน่มันไม่มีซีซีด้วยเอ้ยเอามาแก้โตโร่เหรอวะเอ้ยไม่ได้นะผม roam ที่ดีสุดในช่องคีปถือดาบยังไงก็ต้องเป็นโตโร่โตโร่ยังวันยังค่ำนะครับผมป้าเดี๋ยวเราตีดูดเลือดไปเรื่อยนะ แล้วเราก็ตี dark ขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามเลยไหมตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเลือดบ้านจะเหลือนิดเดียวแล้วอะเดี๋ยวเราขึ้น2ทางแล้วก็จบบ้านฝั่งตรงข้ามก็ได้ครับผมไม่เป็นไรเกมนี้ชิวๆแล้วเกมนี้ชิวๆแล้ว <laughs> คาเฟนี่คาปูบูมไหวปะเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันรอลาดอยู่นะ ตอนนี้เรามีเกาะเกิดหรือยังอะโอ้โห เอรอนดอร์หายไปอีกละก็ไฮโน่ถ้ามันเน้นที่จะสู้ต่อก็โดนโอเค warp กลับบ้านไปโอ้โห warp ไปเลนกลางแต่คือตอนนี้ fact เล็กๆน้อยๆนะครับคาเฟนี่เราตาย เอาไงดีวะคาเฟนี่ตุยเหรอ แต่ไฮโน่มันไม่มี ulti อุ้ยผมนึกว่าอิลูเมียอยู่ตรงนี้อ๋อมันกลายเป็น Skibidi Toilet ชักโครกไปแล้วนะครับผม ลิกเตอร์เหรอ เราเน้นเคลียร์ creep ไปก่อนดีกว่าครับแล้วเราค่อยขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามได้เลยนะเราจัดการลิกเตอร์ได้หรือเปล่าแต่ลิกเตอร์มันเสีย ulti ไปนี่ก็ <laughs> เฮ้ยเอาว่าลิกเตอร์งงแล้วโอเคเดี๋ยวเราเน้นตีบ้านไปก่อนเลยไฮโน่มันจะชุบป้อมอีกหรือเปล่าก็เฮ้ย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 ใจเย็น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 เราจบกันเลยป่ะคือโตโร่เราโซนให้นานละเราจบ <laughs> ประมาณนั้นละกันนะผมเกมนี้เราถูกยื้อนะครับผมจากไฮโน่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ทุกคนเห็นประสิทธิภาพของโตโร่หรือยังเราคือแบบไม่จำเป็นต้องไปล้วงแนวหน้าเลยเว้ยโตโร่ล้วงให้อยู่แล้วนะครับผมป้าก็ขอบคุณคุณโตโร่ที่เป็นทีมงานคีบถือดาบด้วยนะครับผมคือโตโร่คนนี้เขาเป็น โตโร่เม็ดม่วงมั้งประมาณนั้นนะครับผมก็ นี่แหละประสิทธิภาพของโตโร่นะครับผมแนะนำเลยถ้าใครอยากเล่น roam ใช่ปะ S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  เลยครับโตโร่ประมาณนั้นลองเล่นดูเนาะก็จบละสำหรับเกมนี้นะครับผมที่การเดินเกมของคีบถือดาบมันเดินเกมง่ายมากๆนะครับผมโดยที่เรามี roam ระดับ S S S อย่างเช่นโตโร่นะครับผมทุกคนลองไปจับไปจองกันได้ป้าโอเคคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะผมคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามคีบถือดาบกันด้วยนะครับผมสกอร์ 21-8 นึกว่าทีม deathmatch นะครับผมแต่เกมนี้ไฮโน่มันยื้อดีจริงๆนะครับผมประมาณนี้ damage มันเท่าไหร่อ่ะ 94,000 โอ้โหเยอะนะ <laughs> ป่ะงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีละสวัสดีครับบ๊ายบาย